ต่อไปนี้ไม่คิดแล้วนะอันนี้โอเคนะอันนี้ โอเคนะ อันนี้โอเคต้องบอกเลยว่าความทุกข์เนี่ยนะมันอยู่กับเราไม่นานมันก็เหมือนความสุขนั่นแหละ อยู่กับเราแป๊บนึงถึงวันหนึ่งเราก็ต้องลืมเวลาจะช่วยทุกอย่างมันผ่านเวลาไปเอง แต่บางครั้งบางคราวบางเรื่องเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องลืม แทนที่จะลืมมันกลับเข้าใจมันดีกว่า แล้วเมื่อเราเข้าใจมัน เมื่อไหร่ที่เราหวนคิดกลับไปถึงมันอีกเราก็จะ ไม่ทุกข์กับมัน เราจะเข้าใจมันแล้วเราก็จะปรับมาใช้กับชีวิตเราได้ เพราะฉะนั้น เมื่อผ่านเวลามาเนี่ย บางครั้งแล้วเรื่องราวที่เราคิดว่ามันทุกข์มากๆหรือว่ามันเป็นอย่างนั้นน่ะมันต้องแย่อย่างนั้นตลอดแน่ๆเลยมันก็กลับดีขึ้นหรือบางทีมันก็กลับเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือก็เป็นไปได้ ซึ่งต้องบอกว่า คุณตำรวจคะเรื่องราวกลับตาลปัตรนะคะ มันก็มีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะนั้นวันนี้มีเพลงนี้อีกหนึ่งเพลง จะร้องค่ะ